ข่าวดี นายกสั่งแล้ว แจกเงินสดให้อีก คนละ ห้าพัน บาท คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็ได้ทำการสั่งการแล้วนะคะ ให้กับทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ทำการหารือกันนะคะว่าจะทำการเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ โดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ได้กล่าวนะคะว่ามาตรการที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ก็มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบที่สอง ซึ่งภายหลังจากที่มีการหารือแนวทางการช่วยเหลือกับทางกระทรวงการคลังและก็สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสชนะคะ ก็มีแนวทางช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ซึ่งก็มีแนวทางอยู่นะคะว่าจะจ่ายเงินคนละประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าหลักเกณฑ์นะคะในการที่จะได้รับเงินจำนวน ห้าพัน บาทนี้นะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติคล้ายๆกับโครงการเราชนะนะคะ เช่น มีสัญชาติไทยอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี หรือว่ามีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะซึ่งนายสุชาติก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งให้ทบทวนแล้วก็หามาตรการดูแลผู้ที่ใช้แรงงานในมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งก็ต้องขอดูตัวเลขของเม็ดเงินก่อนนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ ซึ่งก็จะได้ส่วนข้อสรุปในรายละเอียดในเรื่องของตัวเลขงบประมาณที่จะใช้ในมาตรการนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นการหารือในเบื้องต้นก่อนนะคะ ทั้งนี้หากช่วยเหลือคนละ สี่พัน บาทนะคะ งบประมาณที่ต้องใช้ก็จะอยู่ราวๆ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ ส่วนถ้าจะจ่ายในวงเงินคนละ ห้าพัน บาท วงเงินใช้จ่ายรวมก็จะมากขึ้นกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ ในขณะที่ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และก็มาตรา สี่สิบ นะคะ ถ้าหากว่าเข้าเกณฑ์โครงการเราชนะก็จะได้รับความช่วยเหลือในโครงการเราชนะอยู่แล้วนะคะสำหรับข้อมูลผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ขณะนี้ก็มีอยู่ในระบบจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ สองจุดแปด แสนคน และก็ส่วนของมาตรา สี่สิบ ก็อยู่ในระบบมากกว่า สาม ล้านคนนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่จำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็เยียวยาดูแลประชาชนทุกคนนะคะ ส่วนตัวเลขจะได้เท่าโครงการเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทหรือไม่นั้นนะคะ หรือว่าจะจ่ายอยู่ที่คนละ สี่พัน บาท สี่พันห้าร้อย บาท หรือว่า ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวทางกระทรวงแรงงานนะคะ ก็จะไปทำการหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ